วิธีเปลี่ยนมือถือให้เป็น Brick Game หรือ Classic Games Console ยุค 90 อันดับแรกเข้าไปที่ Play Store ปึ๊บ แตะที่ช่องค้นหา พิมพ์คำว่า Brick Game BRICK เว้นวรรค GAME หลังจากนั้นกดค้นหาปึ๊บ แตะไปที่แอป Brick Game อันนี้นะครับปึ๊บรูปร่างหน้าตาจะเป็นแบบนี้นั่นเองคุณผู้ชม ทำการติดตั้งครับ ผมจะวางลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปในส่วนของคำอธิบายนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วไม่ต้องไปทำอะไรนะครับ ให้กดปุ่ม Home ออกจากหน้าจอนี้ปึ๊บ หลังจากนั้นเลื่อนหาแอป Brick Game นี่ครับแอป Brick Game เราก็แตะเข้าไปปึ๊บ ก็จะมีเกมให้เราเล่นมากมายนะครับ ก่อนอื่นเรามาเปลี่ยน หน้าจอนะครับ มันจะมีหลายสีให้เราเลือกนะครับ แตะที่ Setting ปึ๊บ นี่ครับตรงนี้ Setting นี่ครับหน้าจอให้เราเลือก สีเขียว สีชมพู สีเหลือง และแต่ชอบนะครับ สมมติเราชอบสีเหลืองแล้วก็พอเราเลือกเป็นสีเหลืองเสร็จเราก็แตะตรงไหนก็ได้นะครับ แตะทิ้งไปปึ๊บ นะครับ หลังจากนั้นเราจะเล่นเกมเราก็แตะตัวสีฟ้าปุ่มสีฟ้าอันใหญ่ๆเนี่ยครับ แตะไปปึ๊บ อันนี้คือเกมแรกนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูนะครับ ต่อไปเล่นเกมที่2นะครับ ก็จะเป็นรถถัง ก็จะประมาณนี้ต่อไปเกมต่อไปนะครับ ต่อไปเป็นเกมอะไรเอ่ย อ๋อเป็นรถแข่งครับ โอเคเกมต่อไป อันนี้จะเหมือนเกมงูกินอะไรนะงูกินลูกไก่อะไรเงี้ยครับ ก็จะประมาณนี้เอาเกมต่อไป ถ้าคุณผู้ชมอยากจะออกจากเกมก็ให้กดปุ่มสีเขียวทางด้านขวาสุดนะครับ ตรงนี้แตะเข้าไปปึ๊บ นะฮะ Exit Game ก็ตอบ Yes ไปปึ๊บ ก็ออกจากเกมแล้วนะครับนะฮะก็จะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมอยากจะเข้าไปอีกก็เข้าไปเล่นได้นะครับ และนี่ก็คือวิธีเปลี่ยนมือถือให้เป็น Brick Game หรือ Classic Games Console ยุค 90 นั่นเอง ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NAE FOR YOU ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ